สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง Channel พาท่านผู้ชมมา เที่ยวชม ถ้ำบาบิยนนะครับ ถ้ำบาบิยนเนี่ยเป็นถ้ำจำลอง นะท่านผู้ชมอยู่ที่ วัด ภูเขาทองนะ แล้วก็วัด แห่งเนี้ย เป็น วัดที่ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ นะครับ ซึ่งผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้ผมจะมา พามารีวิว ถ้ำบาบิยนนะครับ พอดี ผ่านมาแล้วก็ หลบฝน <laughs> ฝนตกก็เลยถ้ำเนี้ยผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็คืออ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกัน คือถ้ำ บาบิยนแห่งเนี้ยเป็นถ้ำที่ทางดร.มาร์ตินนะครับ ทางดร.มาร์ตินเนี่ยท่านเป็นนักประวัติศาสตร์ ชาวนอร์เวย์นะครับ เป็นนักประวัติศาสตร์ชาวนอร์เวย์ ทีนี้ ท่านเนี่ย ได้มีคัมภีร์ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ย สองหมื่นกว่าเล่ม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ที่จารึกใบลานนะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นคัมภีร์ จารึกแผ่นทองเนี่ย ท่านสะสมไว้มีทั้งหมด สองหมื่น กว่าชิ้นนะครับ อาทีเนี้ยท่านก็เลย มาสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งเนี้ยที่วัดสะเกศเนี่ย ไว้เพื่อเป็น อนุสรณ์สถานนะ เพื่อจัดเก็บคัมภีร์นะครับ ไอ้ช่องนี้จะเป็นช่อง ช่องที่ทางดร.มาร์ตินเนี่ย มอบนะครับคัมภีร์มาให้ก็คือเป็นเป็นคัมภีร์ใบลานนะ นะครับ เป็นคัมภีร์ใบลาน นะครับ คือ อ่า ต้องต้องเท้าความก่อนว่าพุทธศาสนาเนี่ยเดิมทีเลยอ่ะมีความเจริญ มากในแถบของ อินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ อัฟกานิสถาน นะครับ ทางประเทศอัฟกานิสถานนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยถูกทำลายไป ด้วยชาว อิสลามนะครับ เพราะว่า ทาง ดั้งเดิมเลยสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ปรินิพพานไปแล้วประมาณห้าร้อยปีเนี่ยครับก็จะ มีการสร้างพุทธรูปนะครับสร้างพุทธรูปก็คือหมายพูดง่ายๆก็คือรูปเหมือน สมัยโบราณเนี่ยก็คือจะแกะจากหินนะครับแกะจากหินนะครับตามหินหน้าผาอย่างเงี้ยครับก็เป็นรูปเหมือนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนะครับทีเนี้ยเมื่อมีการ มีการสลักรูปแล้วนะครับก็จะมีการจารึก การจารึกเนี่ย เดิมทีเลยจะจารึกบนหินนะครับแล้วก็จารึกลงใบลานนะครับ ก็คืออนุสรณ์สถานเนี่ย ที่ที่เราเห็นกันเนี่ย ใน ในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อินโดนีเซีย หรือเป็น เป็นทางอัฟกานิสถานเนี่ยเดิมทีเลยการจารึกเนี่ยหนึ่งคือพระคัมภีร์เนี่ยจารึกเพื่อนะครับ หนึ่งคือจารึกประวัติองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับแล้วก็สองจารึก คัมภีร์ ก็คือ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมนะครับก็ ทีเนี้ย ย้อนกลับมาดร.มาร์ตินเนี่ยนะครับดร.มาร์ตินเนี่ยท่านเป็น นักประวัติศาสตร์ที่สะสม พระคัมภีร์เนี่ยตั้งแต่อายุยัง ยัง ยังน้อยๆอยู่เลยนะท่านผู้ชมนะครับ ท่านสะสมไว้มาแล้วก็ศึกษามาเพราะว่าการจารึกเนี่ย มันมีหลายภาษามากนะครับท่านผู้ชมดั้งเดิมก็จะเป็น ภาษา นะครับมีทั้งภาษาสันสกฤตนะครับเป็นภาษาบาลีนะครับแล้วก็เป็นภาษาทางตะวันออกกลาง นะครับทีนี้พอมายุคยุคหลังๆเนี่ยก็เลยเกิดการ ทำลายนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยทางด้านอัฟกานิสถานเนี่ย ช่วงหลังมาก็จะมี ศาสนาอิสลามเนี่ย ถูกศาสนาอิสลามเข้ามา ครอบครองก็ทางด้านพระพุทธรูปเนี่ยก็จะถูกทำลายถูกระเบิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ เช่นกันทางอินโดนีเซียก็เช่นกันครับทางอินโดนีเซียเนี่ยก็จะถูก ถูก ถูกทำลายเช่นกันนะครับก็ก็จะมีศาสนาอิสลามเข้ามานะครับเข้ามา เข้ามาครอบครองพื้นที่นะครับเข้ามาอยู่อาศัยพูดง่ายๆแล้วก็ พอเข้ามาอยู่อาศัยปุ๊บก็นำศาสนาเข้ามาเผยแผ่ นะครับแล้วก็ศาสนาพุทธก็ ลดความสำคัญลงเพราะว่า ทาง ผู้ที่เข้ามาอาศัยอยู่เนี่ยเหมือนอินโดนีเซียปัจจุบันเนี่ยก็จะนำศาสนาอิสลามเข้ามา แล้วก็จะผลักไสศาสนาอื่นออกไป นะครับท่านผู้ชมก็จะทำให้ ศาสนา ของพุทธถูกทำลายนะครับ แทบไม่เหลือเลยแต่ที่อินโดนีเซียเนี่ยก็จะถูกอนุรักษ์ไว้ ในบางส่วนนะครับเพราะว่าประเทศพวกนี้เหมือนอย่างเช่นอินโดนีเซียเองนะครับแล้วก็ อัฟกานิสถานเองเนี่ย มันเป็นประเทศแรกที่ถูก เผยแผ่พุทธศาสนาออกไปนะครับพูดง่ายๆก็คือ หลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ปรินิพพานไปแล้วนะท่านผู้ชมปรินิพพานไปแล้ว ห้าร้อยปีเนี่ยก็เริ่มมีการ เผยแผ่พุทธศาสนาออกไปนะครับมีการสังคายนาแล้วเนี่ยก็มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไป นะครับก็เลยมีการแกะ หินมีการแกะรูปปั้นนะครับเพื่อ เผยแผ่พระพุทธศาสนา นะครับ ที่เราได้เห็นกันนะครับซึ่งจีนเองนะครับซึ่งจีนเองเนี่ยก็ มีเช่นกันนะครับก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันคือคำจารึกอันนี้คือเป็นคำที่ถูกก๊อปปี้มานะครับถูกถูกถูกคัดลอกมานะครับ จากเอกสารแล้วก็แปะให้ดูว่าเนี่ย ภาษาเดิมจริงๆมันเป็นภาษานะครับบาลีเป็นภาษาสันสกฤตนะครับท่านผู้ชมอันเนี้ยเป็นคัมภีร์พระโพธิสัตว์นะครับ ปิฎกสูตรนะครับอายุประมาณ หนึ่งพัน หกร้อย ปีนะท่านผู้ชมนะครับอันเนี้ยก็ ค้นพบณถ้ำบาบียันประเทศแอฟริกานะครับคือ น่าให้คำ ค้นค้นหาแล้วก็คำ คำเผยแผ่พุทธศาสนานะแล้วก็คำนิยามของ ของของศาสนาพุทธเนี่ย ผู้ที่นำไปเผยแผ่เนี่ยก็จะมี ไปทางอัฟกานิสถานนะครับจริงๆแล้วถ้าถ้าถ้าปัจจุบันถ้าเรา ไม่ได้ศึกษาอย่าง ตามหลักฐานประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ย ดั้งเดิมเลยศาสนาพุทธเนี่ยทางอัฟกานิสถานเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี้ยเป็นพวกอิสลามใช่ไหมครับเป็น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 ศาสนาอิสลามเป็น เป็นมีพวก พวก ศาสนาคริสต์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนมากจะเป็นอิสลามนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าศาสนาพุทธเนี่ย เคยรุ่งเรืองมาก่อนในในสมัยของ ในในสมัยก่อนก่อนที่จะมีพวก อิสลามเข้ามานะครับ ท่านผู้ชมแต่ช่วงหลังเนี่ยผมผมดูข่าวเนี่ยมีการระเบิดนะครับระเบิด รูปเหมือนพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าคือลักษณะเป็นปางยืนประทานพรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยคือเป็นศิลปะดั้งเดิมเลยนะครับศิลปะดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนจริงนะครับก็มีจีวรเป็นริ้วอย่างเงี้ยครับถ้าสังเกตนะครับ จะมีที่จีนนะครับแต่จีนเนี่ยจะมีอายุที่ ที่น้อยกว่าที่อัฟกานิสถานนะท่านผู้ชม นะครับผมก็เลย แต่เป็นลักษณะการแกะหินที่เป็นผ้าจีวรริ้วอย่างนี้เหมือนกันนะครับหลังจากที่พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ปรินิพพานไปแล้วห้าร้อยปีนะครับอันนี้ก็คือผมก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้มา แชร์ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ศึกษาจริงๆอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่าหนึ่งคือพุทธศาสนาเนี่ยเคยมีความเจริญรุ่งเรืองมากเลยในแถบอัฟกานิสถานตะวันออกกลาง ซึ่งปัจจุบันเนี่ย แทบจะไม่มีหลงเหลือให้เห็นเลยนะครับเพราะว่าถูกทำลายด้วย ระเบิดบ้างด้วยการทุบทำลายบ้างนะครับเพราะว่าดั้งเดิมเลยเนี่ยมีเป็นการแกะจากหินนะครับแล้วก็คนในย่านนั้นน่ะในแถบนั้นน่ะก็เคยนับถือ พระพุทธศาสนามาก่อนนะครับอันนี้คือเป็นเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูก็คืออันนี้จะเป็นเป็น เป็นของจริงที่ ที่ถูก ถูกถ่ายออกมาเป็นสีนะครับท่านผู้ชมเป็นจารึกนะครับซึ่งจะอยู่ ข้างบนนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับเป็นกระจกแล้วก็ถูก ถูกผนึกไว้อย่างดีเพราะหนึ่งเป็นใบลานพอเป็นใบลานปุ๊บก็จะ มีปลวกมีมอดเข้าไปทำลายได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ท่านผู้ชมท่านใดว่างก็สามารถที่จะแวะเข้ามาศึกษาได้นะครับเข้ามาเที่ยวชมได้เพราะว่าหนึ่งมันเป็นเกร็ดความรู้ นะครับแล้วก็พระพุทธศาสนาเนี่ยก็มี ที่เนี่ยมีสำนักอยู่ที่ต่างประเทศก็เลยร่วมมือกับดอกเตอร์มาร์ตินนะครับเพื่อ สร้างนะครับถ้ำสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นเพื่อให้ ผู้ ที่ต้องการศึกษาแล้วก็ผู้ที่ต้องการ เรียนรู้ แล้วก็ต่อยอด นะครับ ได้ นำไปเผยแผ่ให้พุทธศาสนามีอายุยืนยาวขึ้นไปอีกนะครับท่านผู้ชมนะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ